ฝึกอ่านประสมคำสระอี กออีกี ดออีดี จออีจี ตออีตี บออีบี ปออีปี ผออีผี สออีสี ฝออีฝี ชออีชี นออีนี คออีคี มออีมี ทออีที รออีรี พออีพี ฟอรออีฟรี หอมออีหมี หอนออีหนี ปีดี ตีผี อีผี มีสี ชีวี คีรี ทีวี อีกา